ตะกี้รถก็เกือบติดเกือบซวยเลยครับนี่ครับ เก็บหัวมุมเรียบร้อยทั้ง4มุมเดี๋ยวต่อไปก็ จะเริ่ม ไถแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนี้ FarmerBoy มาไถนาครับเดี๋ยวจะมา เผยเทคนิคการเก็บหัวมุมครับก่อนที่จะเริ่มไถครับ ก็เดี๋ยว FarmerBoy มีเทคนิคแบบใดมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับไปครับ ครับผมเดี๋ยว FarmerBoy ที่พาเริ่มเก็บหัวงานจากจุดนี้เนาะครับจากมุมนี้ก่อนเดี๋ยว FarmerBoy จะเก็บทั้ง4มุมก่อนเลย เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมกับ FarmerBoy เลยเนาะครับ ครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งรถให้แนวด้านขวารถเนาะครับเพราะว่าหลักๆคนไถนาก็จะต้องอิงจากล้อหน้าขวาก็เดี๋ยว เราตั้งรถให้มัน ด้านขวารถอะครับอยู่ ไอ้ขนานกับ คันหน้าหรือขอบที่เราจะมุมที่เราจะเริ่มอะครับเนี่ยครับตอนนี้หางหลังก็จะไปอยู่จุดที่หัวมุมพอดีเนาะ FarmerBoy จะ ดึง4ครั้งครับ1 2 3 4เพื่อที่จะให้เก็บหัวมุมได้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่เนาะครับว่างหางลงบริเวณหัวมุม แล้วก็ดึงแล้วครับ เห็นไหมครับ ดินก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ต่อไป FarmerBoy ก็จะค้ำมุมไปอีกประมาณ 25-30 องศานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หางก็จะอยู่หัวมุมแล้ว FarmerBoy ก็จะว่างหางเพื่อที่จะดึงออกมาอีกครับ เป็นร่องที่สอง นี่ครับ มุมที่สองนะครับ ต่อไปก็จะขยับมุมไปอีกครับ อาจจะมีติดขัดบ้างนะครับเพราะว่ามือเดียว อันนี้ครับอันนี้คือ3 ครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็ว่างลงอีก นี่ครับ3 ครั้งเบิดแล้วเดี๋ยวครั้งสุดท้ายเนี่ยFarmerBoy จะลากเง่า ไปเพื่อที่ไปไอสุดมุมอู้เลยนะครับสุดมุมขอบปุ่นเลย เพราะว่ามันให้หน้ามี4 มุมเนาะเดี๋ยวจะลากไปถึงขอบมุมหมดเลย นี่ครับตอนนี้รถอยู่ในตำแหน่งที่ หางหลังอยู่หัวมุมเนาะครับแล้วก็ รถก็จะขนานอยู่กับคันหน้านี่FarmerBoy จะลากไปถึงพุ่นเลยเก็บมุมด้านนี้ก่อนเลยครับ รถก็จะถูกแล่นไปตาม มุมคันหน้าเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิงหนางานกันครับที่FarmerBoy เก็บหัวมุมไป นี่ ครับเห็นไหมครับFarmerBoy อันนี้ลากเก็บมุมแล้ว อันนี้คือเป็นผานบุกเบิกนะครับ ก็คือนี่เป็นการไถหน้าหุดไถหน้าหุดก็คือ ไถ บุกเบิกนาดินไว้เพื่อที่จะ รอให้ ฝนมาเพื่อให้น้ำขังให้ดินมันเปื่อยให้ดินมันนิ่มครับเพื่อจะล่อคาด ก่อนที่จะดำหน้าอีกที่หนึ่งครับนี่ครับ FarmerBoy ดึงซี่ข้าง1 2 3 4อันนี้ก็เป็นการเก็บหัวมุมเนาะเพราะว่าปกติรถคันใหญ่อะครับถ้าเราเฮาลากมาครับมันจะเก็บ มุมบ่ได้เฮาก็ต้องดึง มุมให้ได้สี่ด้านก่อน การนี้ครับอัน เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะครับ ก็ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy ในเด้อครับ ก็เดี๋ยววิดีโอนะ มีเทคนิค อันใดดีๆเดี๋ยว FarmerBoy มาแชร์ให้ พี่ให้น้องรับชมเรื่อยๆครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ ลาไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ